สวัสดีครับพี่น้อง ทางนี้ทำอะไรกัน
ทำความสะอาดครับ
โอ้เอา ข้างในมีคนไหมน่ะ
มีครับมี
มีกิจกรรมอะไรวันนี้
นี่ซ้อมรำครับ
โอ้โห
ซ้อมรำใช่
ซ้อมรำเหรอ ใครรำเป็นหรือยัง ลองสักกรให้ฟังหน่อย เอกลำเพลินกรหนึ่ง
ลำเพลิน
ลำแนวอื่นมันบอก
เอาเขาอยู่ลำเพลินจะไปลำอย่างอื่นจังไหน
ลำเพลินใช่ไหมครับ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย
บอแมนเอารับกอดกอดกอด
ก่อนหน่อยโอ้
หลับแฟนจ้าแฟนจริงๆไหม
ลองไม่เป็น
เป็นหน้าที่ของเจ้านะ เจ้าต้องไปฝึก
วันนี้แหละวันนี้
ละขอบรรทาแฟนทุกกรรมที่มานั่งนะฟังเสียง
เอ้ยผมไปเรียนกับได้บ่
ฟังสำเนียงลำเพลิน สาวน้อยเพชรบ้านแพง พัฒนาบ่มีอย่าง ไปฮัดมาให้มันได้
ผมไปเรียนนะพ่อ
นี่อาจารย์
ดูเป็นลูกศิษย์ด้วย
อาจารย์ใหญ่อยู่นี่ ไปแล้ว กิจกรรมอะไรเนาะวันนี้ อุ๊ยรถน่ารักจังเลย โอ้โห ตั้งเวทีแล้ว มาแล้วครับ มาแล้วครับ เวทีวงสอง อุ้ยฮอน ร้อนร้อนร้อน
มีเอล บอมเอล แบมเอ็ม
โอ้สีสวยมาก
จูเอ็ม
เสื้อสีสวยมาก
แอนเอล
จ้ะเอ้า
คิดถึงนะ
มาทำอะไร
เอาเดี๋ยวค่อยว่ากันจะทำอะไรพะนะ
งงเลย ไอ้ไม้ไปไหน
ไอ้ไม้ไปมินิสิ
สอ
คิดหอดปะ
เนี่ยมาทำอะไรถามตรงๆ
เอากะคิดหอดปะล่ะ
ไม่
อุ้ย
คิดหอดอยู่ถามหาอยู่
เบลเอล หวานเอ็ม ซาร่าเอ็ม น้ำหนึ่งเอ็ม โอยโสพรมันโสเอ็ม มิเชล M
ครูปอ สีเสื้อตัดกับผิวหน้าเจ๊ไก่มากเลย
ปอย M
ถ้าเกิดว่าใครดำก็คือ
บูลู L
เจ๊ไก่แบบว่า เจ๊ไก่
สวย XXXL
ตายเลย
ไก่ เจ๊ไก่ เจ๊ไก่
แม่ไก่ L
เจ๊ไก่สีเสื้อตัดหน้ามากเลย
เอมมี่ M เบียร์ M
สีเสือไหม
ไหนเทียบกัน สุดยอด
อันนี้ผู้ชายเลย ต่อ L แสง L
นั่งโทษนั่งนึกว่าเคยหนี
บีม M บีม M
อันนี้แจกเสื้อนะครับซ้อม
ก๊อต M เติ้ล M เต้ L มานะ M โค้ช M มันมาก ยูริ L บิ๊กแบง
อุ้ย
M
น้องเสื้อลายมาจากไหนอ่ะ
ต้นกล้า L ปอม L
แล้วเพื่อนตัวน้ำข่อย
ปังปอน M เค M
นั่งมาว่างเลยไหม
ลำเพื่อนโทษนำพี่น้อง
นิว L
แล้วเพื่อนพูดเขาคายหรอบอก
พง L โชค L แบง M เปียก M JJL พีท L
โอ้ยร้อนร้อน
ขวัญ L
นี่ครับนี่คือ
อายุ L
ตั้งเวทีแล้วครับ
JRL ไม M
ป้า
รถไฟ
เข้ากับแต่งเป็นเล็กเวทีโถงเนาะ
XL อาตอม M
อันนี้เขาจะมาทำใหม่แล้วนี่
ปัน L
ป้าพ่อเวทีฤดูกาลว่างันเขากับสมบุกสมบันบ่
โต้ง L
ผมมันก็หนักมึงเนาะ
เพิ่นสิมาซ้อมเพิ่นสิซ้อมเพิ่นสิทาสีแล้วเพิ่นกลางให้
เออ
คุณโกบอ
หน่อยซ้อมนำวันว่าให้หน่อยซ้อมใส่แดดเด้เราแบ่งเวลากันซ้อม
เออ เออ
ช่วงกลางวันแบ่งกันซ้อมนะคะ ตอนกลางคืนก็ค่อยย้ายออกมาคนละที่นะคะ
โอ L
กลางวันคือแบ่งกันซ้อมนะคะฝากว่าพ่อแม่แม่ด้วยอย่าเพิ่งบ่นนะ
อย่าเพิ่งทัวร์ลงนะจ๊ะ
อย่าเพิ่งทัวร์ลง
<laughs>
เขากลางนี่เขาจะทาสีซ่อม
อืม
บำรุงแล้วก็ซ้อมด้วยในตัวนะคะ
ซ้อมตอนกลางคืน
เวลาซ้อมคือกลางคืน
อ่า
เราจะแยกที่กันเลย แต่กลางวันคือเราแบ่งเวลากันซ้อมนะคะอย่าเพิ่งทัวร์ลงนะคะอย่าเพิ่งทัวร์ลง
อ่ายังไม่ชินเหรอเดี๋ยว
ยังไม่ชิน
ยังไม่ชินเหรอทัวร์ลง
เนี่ย มันดำเลยเห็นไหมเนี่ยเขาต้องซ่อมเห็นไหมเขาต้องซ่อมค่ะเขาต้องซ่อมนะคะ
เออ เออ เออ
ต้องบอกก่อนอย่าเพิ่งทัวร์ลงครู
เออ
แบงค์ L ซอน M เหนียว L โค้ก M จิม L
อันนี้ความแบบ
ปูด XXXL ที่ไผ่ยังว่าได้แบบนี้
น้ำเช้าแล้ว
ผู้ปอใช่ละแม่ไผ่ใส่เลยบ่
ใส่เลยไป
เอาใส่เลยค่ะใส่ทายอยู่
ผู้ชายถอดเสียพ่อผู้ชายถอดเสีย
โอ้ย
เห็นไหม
ไม่ให้เธอ
ว่าท่านเห็นผู้ชายจะคนอยู่
แรงมาก ตอนนี้ ตันบ่
ฮะ
ว่าอะไรเห็นผู้ชาย
ตันกับสายเหลือง
มันจะไปบูดีดีเลย มันไปบูดีดีเลยนะปวดป่าปวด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 โอ้ยซิกแพคก่อนซิกแพค
ตันกับสายเหลือง มีแต่สายเหลืองมั้ย แต่นี่อาจารย์บานว่าจอบบังเขาด้วยนี่ว่าเดิมจอบบังเขาจอบบังเขาถอดเสื้อด้วย
โอ้ยตายแล้ว ตายแล้ว
นิสัยอีหลีอ่ะ
โต
บ่ได้มาเบิ่งอีเบียเด้
บอกอุ้ย
นั่นเห็นไหม
นั่นเห็นป่ะเราเห็นก่อนโมอ
นั่นเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมีหมอเพิ่นจะของตัวมันด้วยกันอุ้ยอุ้ยมันมา
กบาน
พี่น้องไปมาได้คลิปนะพี่น้องไปมาได้คลิป
เสียใจเพราะว่าอุ้ยหมาตัวนี้ขึ้น
มันแล้วมันแล้ว
ไล่งามแท้
เออ
ไปได้เสีย
มันบ่มีลาย
ว่า
ขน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 
หมาตัวนี้คือลายงามแต่หมาบ่มีลายพี่น้อง
ขนขน
มันแล้ว
เอาบอกไปบอกมาไอ้เล่มันก็งามกว่านางเอกหมอลำอีกเนาะ
แล้ว
เป็นบอลนางเอกฟอนมึงดู
เออเออ
เออนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
เนี่ย
มันได้
เล่นกันแล้วเล่นกันแล้ว เป็นไงพ่อพวกนี้รู้สึกว่าผู้ชาย เอาเปอร์เซ็นต์ผู้ชายหลายบ่ดิเอาผู้ชายบ่
10% เนี่ย
เอ้
ผู้ชาย
อันนี้เด้นี่นี่
ฮะ
นี่เด้ผู้หนึ่งผู้หนึ่งเนาะ
โอ้ย บางเด็กก็สายสม
นับเห็นไหม นับเห็นไหม
ผู้เอยังคือผู้ชายกว่าเนาะ
เดี๋ยว
ผู้เอ เขาบอกให้เราเต้นบ่ปีนี้
บ่ได้เจ็ดเด้
เราเห็นหยังดูแล
เราเป็นแม่ดูแลซอยครู
ไผ่ใส่เราสิหาใส่เสียรอบสอง
เป็นคนเช็ค คนการแต่งหน้า
เบิ่งเส้นเลือดก่อนพ่อแม่งเส้นเลือดก่อนจะดำน้าเก่งให้
ในเรื่องน้อย
ไผนะ
เดี๋ยว
เรื่องอีสาน
ตุ๊ด
เตะการข้อคนกับเก่งเนี่ยนะ
ที่สุด
อ่ะเร็วๆชั่วโมงเร่งด่วน
ใส่เสียที่โอ้ บ่เห็นเขาถอดเสียที่บ่
ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับ พอกันคลิปหน้าพี่น้องโอ้ ขอบคุณครับสวัสดีครับ